บ้านเดี่ยว 5 ล้านได้แบบนี้เลยทุกคน นี่คือบ้านในโครงการ อิคอนเนเจอร์ ราชพฤกษ์ 345 รองรับได้ถึง 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เริ่มต้นเพียง 4.99 ล้านบาท นี่คือบ้านเดี่ยวแบบคาร่า เป็น type เริ่มต้นของที่นี่ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ บนพื้นที่ใช้สอยกว่า 170 ตารางเมตร ลานจอดรถของโครงการ ลงเสาเข็มลึกเท่าตัวบ้าน เพื่อเพิ่มความแข็งแรง และป้องกันการทรุดตัว ช่วยประหยัดงบประมาณในอนาคตไปได้เยอะเลยค่ะ เข้ามาใน Living Area เพดานสูง 2.8 ถึง 3 เมตร โปร่งโล่งสบาย พร้อมเชื่อมไปยังโซนรับประทานอาหารและห้องครัว แล้วตรงนี้ยังสามารถทำเป็นมุมสัตว์เลี้ยงได้ด้วย ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะเจอกับห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับมุม Walk-in Closet ถูกใจสาวๆ แน่นอน ส่วนอีก 2 ห้องนอนก็ใหญ่ไม่แพ้กัน วาง King Size ได้สบาย เหมาะทั้งสำหรับลูกๆ หรือแขกที่มาพัก หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ สิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการก็ครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic ฟิตเนสขนาดใหญ่เห็นวิวสวน Semi Outdoor Space และ Kids Room ทำเลเข้าออกได้ทั้งถนนราชพฤกษ์และ 345 เดินทางสะดวกเพียง 7 นาทีจากโรบินสันราชพฤกษ์ ใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่ต้องมาดูที่นี่เลย สนใจเยี่ยมชมโครงการลงทะเบียนคลิกเลย หรือโทร 1753